นี่นะครับจะเห็นจาก ข้างนี่นะ ด้านขวามือเรานะครับ ก็เนี่ยจะเป็นเวลาออกต่างจังหวัดของมาเลจะเป็นตึก2ชั้นอย่างเงี้ยนะห้องแถวยาวไปเลย ลองสังเกตดูนะครับมีหมดนะ ร้านข้าวร้านซ่อมรถนะครับก็เหมือนตึกแถวบ้านเราแหละนะครับแต่เตี้ยกว่า บ้านเรา3ชั้น3ชั้นครึ่งนะที่นี่2ชั้นน่าจะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่แตกต่างกันนะนี่ก็ดูถนน A1 ทางหลวง2เลนสวนเหมือนบ้านเหมือนต่างจังหวัดเลยนะโอ้ยไม่น่าเลยถึงว่าโครงสร้างพื้นฐานมาเลถึงต่ำกว่าไทย ตรงนี้มีเซเว่นนะต้นไม้จะบังนิดหน่อยนะครับตรงนี้มี 99 สปีดมา ที่เราเข้ากันนะ เนี่ยทางหลวงหมายเลข1ถ้าบ้านเราก็ทางสายเอเชียเขียนกำลังมาแล้วก็นี่สภาพศาลาพักนะผู้โดยสารนะเหมือนศาลาบ้านเราข้างทางนะครับนั่งพักหลบแดดได้นะมีเป็นช่วงๆ
โอ้โหแม่ง ทางแม่งโคตร
เป็นไงพี่
ทางมันแคบมากอะ รถ 10ล้อไล่หลังมานี่มันโอ้โหน่ากลัวมาก
แคบมากอันตรายอ่ะ นี่ขนาดทางหลวงหมายเลข1นะ
เออแล้วเป็นทางหลวงของชาติอะหมายเลขหนึ่ง
ใช่
ไม่รวมทางด่วนนะ
แปลว่าพูดง่ายๆอยากสบายต้องจ่ายค่าทางด่วน
ใช่ทางมันแคบมากไม่เหมือนทางของเราทางปกติ
เวลารถขับ10ล้อขับมาข้างๆนี่เสียววาบเลยนะครับตะกี้ลมมันเหมือนลมจะดูดนะ ขี่ยังไงถ้าทางหลวงหมายเลข1นี่ต้องระวังตัวมากๆนะมันแคบนะครับ อาจจะเป็นเพราะเข้าใกล้ตัวเมืองนะครับถนนเลยขยายขึ้นแต่ที่ขี่มาก็ตามไปเหมือนที่เห็นเลยนะ เราก็เข้ามาในเมืองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อเมืองไว้ให้นะ กำลังจะไปที่สถานีรถไฟนะครับเพื่อเช็คว่า ตามข่าวที่ได้มาขึ้นได้จริงหรือเปล่านะครับของ KTM Commuter ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าที่สถานีเนี่ยจะเป็นยังไง ก็จะถึงสถานีรถไฟนะครับ แต่เรายังไม่แน่ใจนะว่าขึ้นได้ป่ะนะ ก็จะเป็นอย่างนี้ซะส่วนใหญ่นะครับของ ตัวมาเลเซียนะครับ โอ้โหรถกำลังติดเลยนะเหมือน โรงเรียนเลิกนะ เด็กนักเรียนเต็มเลยนะครับเนี่ย มีคนโบกธงให้หยุดนะครับ เด็กนักเรียนก็เลิกกันนะ โอเค ก็มีขนมมาขายนะเหมือนโรงเรียนในไทยนะ พ่อค้า ผู้ปกครองมารับบุตรหลานกันเต็ม ชานชาลาที่3นะครับเขาบอกไว้นะแล้วก็รอบบ่ายโมงนี่นะครับใครจะเข้าได้ก็ต่อเมื่อใกล้เวลาก่อนนะเดี๋ยวเราหาน้ำหาท่ากิน ตรงนี้มีร้านค้านะครับ นี่นะ เดี๋ยวอาจจะนั่งรอกันอยู่แถวนี้นะครับเดี๋ยวหา location ก่อนนะเพราะมันต้องนั่งกันอีกเป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยนะครับ เดี๋ยวจักรยานจอดแมะนี่แล้วก็ นั่งกินน้ำกัน
ไม่ได้
ฮะ
มันแคบเกิน
มัน oversize
เออ
แล้วแตะแล้วประตูผ่านป่ะ
เปิดผ่านแต่มันไม่ได้ให้เขามาไขให้
นี่พี่ ช่องนี้กว้างอยู่
เออตรงนั้นน่าจะได้
เดี๋ยวต้องถอยออกมาก่อน
ตรงนั้นห้ามเข้าวะ โอเค อันนี้เหมือนมันแตะแล้วไม่ให้แตะแล้วว่ะเหมือนมันแตะแล้วมันไม่ให้แล้วอ่ะเมื่อกี้มันแตะอันนู้นแล้วไง
งานมาละ
งานมาแล้ว
อย่าเอาล้อยื่นเข้าไปนะครับใน เนี่ยหน้าประตูนี่นะครับให้เอื้อมเข้าไปนะ ได้ทางออก extra size นะครับ
Thanks
ลำบากหน่อยนะ
Thanks ข้าม
ถ้ามี
ไปฝั่งนู้นอ่ะแบกไว้เหรอ
ฮะ เนี่ยพี่ลงไปอยู่ในข้างล่างแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมก็ยกแล้วก็พี่ก็ยกข้ามต่อไป
อีขี้แตกเลยไม่ต้องไป
สักแป๊บคุกเลยครับ
เฮ้ยมารับไปอีกขั้นเว้ยโอเคจบเลย
KTM Commuter เท่านั้นนะครับเจ้าอื่นไม่รับนะเพราะว่ามี 4-5 บริษัทเราเพิ่งเห็นข้อดีของลิฟต์ก็วันนี้
รถไฟมาแล้วเลย7 นาที
จะทันไหมเฉียดมากนะครับ นี่ให้เห็นทุกกระบวนการเลยนะไม่ง่ายนะแต่ก็ไม่ยากเราก็ดูนะครับมันจะมีเขียนว่าถ้าใครไม่รู้นะครับชานชาลาภาษาอังกฤษคือแพลตฟอร์มนะครับเห็นป้ายเหลืองๆนี่ไหมจะเขียนว่าแพลตฟอร์ม2 3นี่นะครับเราก็ลงลิฟต์อีกเพราะถ้าเข็นลงไปนี่ง่อยแน่นี่นะครับประโยชน์ของลิฟต์นะในการขนส่งนะครับสายจักรยานนะ
แพลตฟอร์ม4ทำอะไรได้
มาแล้ว รถยังไม่มาเขาก็ยังไม่เปิด
KAKTM
ใหญ่พอที่จะ เข้ามาได้ไหม ต้องยกช่วยนะ
โอเค
ใหญ่พอดีจักรยานเลยนะครับถ้าเป็นล้อ700นี่ยังพอได้
มันก็ทำเผื่อแล้วแหละ
ไม่งั้นก็เข้ามาทีละคันนะพอดีลิฟต์ตัวนี้ใหญ่นะครับมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่อ่านต้องขึ้นมาก่อนอ่ะ
ใช่คันเดียว
มันลิฟต์ตัวเล็ก อ่ะพี่อ่านออกก่อน
Yes มาแพลตฟอร์ม3แล้ว
โอเค แพลตฟอร์ม3แล้วนะครับ
รอดแล้วเรา
ก็ มารอแต่ยังไม่รู้ออกกี่โมงนะ
เจอทางลัด
พยายามขึ้นโบกี้สุดท้ายนะครับจะได้ไม่ไปรบกวนผู้โดยสารคนอื่นนะแพลตฟอร์ม three on what time
140.
1:40 โอเค บ่ายโมง 40นะครับที่นี่ อันนี้เที่ยง
นี่เวลาไทยบ่ายโมง
อันนี้เวลาไทย
20
อีก20 นาทีรอหน่อย
โอ้โหเวลาพอดีเลย
แล้วก็อดน้ำไปอีกชั่วโมงครึ่ง
มีน้ำ
ขอสปอนเซอร์อย่างไม่เป็นทางการจากหมู่บ้านที่น่ารักของเรา
เฮ้ย
M Plus เอ้ยไม่ใช่
เอ็มร้อยพัด
100 plus
ร้อยพัด
อันนี้สปอนเซอร์ไม่ได้เข้านะครับสปอนเซอร์คือหมู่บ้านยังให้เรามายังมีอยู่นะ นี่ไม่ใช่โฆษณาแฝงนะได้ฟรีมาจริงๆนะช่วยชีวิตขอขอบคุณชาวหมู่บ้านที่ให้เรามาเป็น10กระป๋องนะยังกินไม่หมดนี่นะครับก็จะเป็นรูปแบบรถไฟของ
อันนี้ EST
มาเลย EST นะครับ
เรา ไม่ชอบมันมันไม่ให้เราขึ้น
ฮะ
มันไม่ให้เราขึ้นมันไม่ให้เราขึ้น
ETS <laughs>
เราชอบคอมพิวเตอร์
คือที่นี่ดีอย่างนะครับคือถ้าเราอยู่ชานชาลาไหนเนี่ยขึ้นเลย มันมีรอบเดียวนะครับ นะครับพาดูชานชาลาสถานีรถไฟนะอันนี้แพลตฟอร์ม2อันนี้แพลตฟอร์ม3เรากลับมาดูกันอีกทีตรงทางเข้านะ นี่นะครับระบบก็จะมีสายไฟเนี่ยนะรถไฟฟ้า ถ้ามองไปเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับเห็นไหมครับช่อง ตั้งแต่1 2 3เนี่ยนะครับมันจะเล็กนะ แล้วจะมีช่องใหญ่อยู่ ริมสุดนี่นะครับช่องใหญ่สุดที่จักรยานทัวริ่งจะผ่านได้โดยไม่ปลดสัมภาระนะครับแต่ถ้าเกิดมีปัญหาปุ๊บเขาจะเปิดประตูเหล็กราวเหล็กตรงนี้ให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับที่จะต้องรู้ไว้นะครับมา ก่อนเวลาสักนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่นี่แล้วมาเลเซีย
เส้นนั้นหลุดไปแล้วเว้ย
อ้าวขาดเหรอ
ไม่รู้
นี่นะครับ
หลุดไปแล้วว่ะ
นี่นะ เราเข้ามาในนี่แล้วนะครับชานชาลาที่3นะ นี่นะครับเข็นมาปุ๊บเราก็มีหลุมนี้นะครับจริงๆเป็นของเก้าอี้คนพิการนะครับก็หวังว่าจะไม่มีคนพิการขึ้นนะเพราะไม่มีแล้วนะครับมันเป็นที่นั่งเรียงข้างนะครับ
เส้นนั้นหลุดไปแล้ว
ก็เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับอ่ะ
เส้นที่ซื้อที่ DIY
ครับพี่
หลุดไปแล้ว
นี่นะฉุกเฉินนะ นี่นะสเต็ปฉุกเฉินนะครับ ดึงกันไว้นะ
L, MRT, LRT, and Monorail, KL Sentral.
เดี๋ยวหาลิฟต์นะครับ มี
ชิบหายแล้วทำไง
เขาบอกให้เอาขึ้นทางนี้
ขึ้นได้เหรอ
ก็เนี่ย
งั้นต้องช่วยกันจับก่อนทีละคัน
มันยากนะพี่
ยากอะดิ
ไม่มีจริงๆเหรอวะ
ไม่มีหลอยขึ้นบันไดเลื่อนเมื่อกี้ถามเขาแล้วบอกให้ขึ้นบันไดเลื่อน
เหรอ
เออก็จับอะได้แหละต้องจับดีๆ
เดี๋ยวนะพี่จับประคองนะ อ่ะลองดูครั้งแรกในชีวิต
ช่วยกันจับทีละคัน
จับเบรกไว้นะครับ
กำยัง
กำเบรกไว้แล้ว
ถ่ายอยู่วะ
โอ้ย
ถ่ายอยู่วะ
ถ่ายอยู่พี่ รถหน้ามันจะยก
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีลิฟต์
มันชันจัดไงกดหน้าไว้
แต่สถานีเล็กๆเสือกมีลิฟต์
เป็นอะไรที่บ้าบอที่สุดเมืองหลวงแม่งทำไม่ได้โอ้ยตายตายให้ขึ้นเอา พร้อมสัมภาระนะครับ เพี้ยนสุดขีดอะเดี๋ยวเราต้องลงไปเอาอีกคันนะเดี๋ยวขอพิงก่อนนะครับ
มันขึ้นไปกี่ชั้นวะเนี่ย โอเค
หาที่พิงก่อนพี่เดี๋ยวผมพี่อั๋นลงไปก่อนเดี๋ยวผมล็อกอันนี้แล้วตามลงไป นี่นะท่านผู้ชมคันที่สอง
ยิงอ่ะแนะนำเราไม่ต้องลงสถานีนี้เอารถลงมาป่ะหรือดันไปอีกข้างหน้าอีกหน่อย หรือได้แล้ว
มันเกิน
โอเคได้แล้ว
ขอบเป็นไงพี่อ่านความรู้สึก
ก็ work ดี
<laughs>
จริงๆแล้วลงสถานีก่อนหน้านี้ที่นี่มันไม่ควรมาแต่เดี๋ยวเราต้องถามข้อมูลเรื่องแพ็คของส่ง
สุดจริงๆไง
เพราะเราต้องส่งจักรยานเนี่ยไปยังไงเพราะเดี๋ยวต้องเดินทางกลับหาดใหญ่ด้วยรถไฟ
ช่อง Extra Size นะครับ ริมสุดนะ พี่อันบอกแล้วล้ออย่าล้ำ อย่าให้มันขึ้นตัวแดงอ่ะพี่
มันเอื้อมไม่ได้อะเด็
ได้ดิชิดเข้าไปฝั่งนี้ดิ
Yes
พยายามเบียดฝั่งนี้นะครับล้อห้ามเกินนะ เนี่ย
Yes
ความเจริญมาไปไม่เป็นเลย
ไอ้เชี่ยจะออกยังไงวะ
เดี๋ยวต้องหาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้ก่อน
ไม่ต้องถามมันต้องถามเรื่องแพ็คของก่อน
นี่ไงพี่ KTM Commuter Ticket นี่ไง
เออ
กลับหลังเนี่ย
ไม่ต้องถามที่แพ็คของก่อนพวกที่เก็บที่ส่งของอะไรพวกเนี้ย
นี่ไง KTM Central เนี่ย Hello sorry I want to transfer and bicycle and go to
ปาดังเบซา
Padang Besar ETS โอเค
ปาดังเบซา
up there โอเค thank you เดี๋ยวเราจะขึ้นไปถาม ETS ก่อนนะครับว่าการขนส่งที่นี่เป็นไงนะราคาเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ทางออกที่นี่มันจะแคบนะแปลกๆดีเหมือนกันนะ ก็ทำให้เราปกติทางออกมันต้องกว้างนะอันนี้ แคบออกมาก่อนนะแล้วมาออกถนนใหญ่นะครับ
ลงไปข้างล่างให้ได้ก่อนเดี๋ยวกด GPS ได้แล้ว
เรายังไม่รู้ออกปีกไหนของตึกนะครับมันทางออกหลายทางเหลือเกินไม่ใช่คนพื้นที่นะ คล้ายๆว่าเป็นฝรั่งแล้วลงหมอชิดแล้วไม่รู้จะออกทางไหนรูไหนประมาณนั้น ใหญ่มากนะครับที่นี่นะ เนี่ย โอ้โห ไม่รู้ บ้านเราจะ สร้างอย่างนี้ไหมทั้งรถทัวร์รถไฟนะมาบรรจบกันลงที่เดียวเลยนะ ต่อกันก็ที่เนี่ยนะครับมันเลยอลังการมากนะที่นี่ KL Central มีมาหลายปีแล้วนะครับ
ออกถนนแล้ว
เอาแล้วนะครับ
เอ้ย
เดี๋ยวแม่ก่อนต้องจับแผนที่ก่อนนะครับ
กด GPS ก่อน
ที่เราสอบถาม ETS แล้วครับอีกบริษัทหนึ่งนะครับรถที่เรานั่งมานี่คือ KTM นะ แล้วก็เขาบอกว่าให้ไปถามบริษัท ETS นะครับ ETS ไม่รับขนจักรยานนะครับ คราวนี้พอไม่สามารถจัดส่งให้เราได้เนี่ยคราวนี้เป็นเรื่องแล้วเดี๋ยวเราจะหาร้านจักรยานที่มาเลเซียเนี่ยนะครับแล้วลองเข้าไปคุยกับเขาดูว่าเราจะมีวิธีไงที่เอากลับได้บ้างนะอันนี้รู้ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ อันนี้เราอยู่ในย่านไชน่าทาวน์นะครับ ก็ ยังไม่ได้ booking ห้องพักนะครับ แต่ดูคร่าวๆกันแล้วนะ เดี๋ยวไปดูนะว่า ห้องพักเราจะเป็นยังไงนะครับ300-400 บาทนะที่พี่อ่านเขาดูไว้นะครับ ตอนนี้เราเจอแล้วนะที่พักของเรานะครับ อยู่ตรงนี้เองนะ หาไม่เจอนะครับเล็กมาก คือโดยส่วนใหญ่ที่นี่นะครับพอมันเป็นตึกสองชั้นปุ๊บเนี่ยเขาเช่าเนี่ยนะ ด้านข้าง เนี่ยเป็นประตูทางขึ้นอย่างเดียวนะครับอันนี้ นี่นะ เนี่ย
ราคานี้นะครับถูกสุดแล้ว
สุดๆแล้วนะนี่
319 บาท
ย่านไชน่าทาวน์เลยนะแล้วเดินไปชั้นสอง จักรยานต้องแบกขึ้นไปแล้วบอกก่อนนะ